แบบ สวยงามมากเลยค่ะกอ ใครมีสูตรดีๆ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าทำยังไง ก็ใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยกว่าผักเขาจะเละ ให้มีสูตรดีๆแนะนำหน่อยค่ะ ว่าทำยังไงให้อร่อย เราต้องมาขยำเกลือกันเนาะ มีเยอะค่ะ มีจะเป็นยังไงเนาะแต่มีเบี้ยอยู่ค่ะเดี๋ยวจะลงแปลงใหม่อยู่ ก็ใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยกว่าผักเขาจะเละ คอนเทนต์ของเราไม่มีอะไรมากก็คือชีวิตประจำวันของเราเนาะว่า จริงๆนะคะเราจะดีก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรโอเค เราก็ ไม่ใช่ว่าคนอยู่ ไอ้นี่ไง ไม่ค่อยมีเวลาให้มีสูตรดีๆแนะนำเลยค่ะ ว่าทำยังไงให้อร่อย ขายหมดจ้า นี่ก็หมดแล้วเดี๋ยวจะลงใหม่เดี๋ยวเย็นๆก่อนช่วงนี้โหอากาศร้อนมากเลยค่ะยังไม่รู้ว่าปลูกต่อไปแล้วจะ ขอให้ได้เป็นงานและเป็นตังค์ วันนี้ก็ไม่มีจ็อบก็นี่ค่ะก็มาดูพืชผักสวนครัวพอดี ผักกาด ให้มีสูตรดีๆแนะนำเลยค่ะ ว่าทำยังไงให้อร่อย ค่ะก็รอมากินส้มผักดอง ผักกาดด้วยกันนะคะ ยังไม่เละเลยโอ้ ไม่ใช่ว่าคนอยู่ ไอ้นี่ไง ไม่ค่อยมีเวลา คอนเทนต์ของเราไม่มีอะไรมากก็คือชีวิตประจำวันของเราเนาะว่า จริงๆนะคะเราจะดีก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรโอเค เราก็ให้มีสูตรดีๆแนะนำเลยค่ะ ว่าทำยังไงให้อร่อย แบบ สวยงามมากเลยค่ะกอ ใครมีสูตรดีๆ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าทำยังไงจะเป็นยังไงเนาะแต่มีเบี้ยอยู่ค่ะเดี๋ยวจะลงแปลงใหม่อยู่ นี่เลย ต้องแบบให้เขาเละน้ำเขาออกเยอะๆจริงๆนะคะ จะเป็นยังไงเนาะแต่มีเบี้ยอยู่ค่ะเดี๋ยวจะลงแปลงใหม่อยู่ แบบ สวยงามมากเลยค่ะกอ ใครมีสูตรดีๆ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าทำยังไง เราต้องมาขยำเกลือกันเนาะ มีเยอะค่ะ มี คอนเทนต์ของเราไม่มีอะไรมากก็คือชีวิตประจำวันของเราเนาะว่า จริงๆนะคะเราจะดีก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรโอเค เราก็ชีวิตประจำวันของเราแล้วก็ถ่ายคลิปลงไป เป็นกำลังแรงใจให้กันไปจ้ะเนาะ ไม่เรา คอนเทนต์ของเราไม่มีอะไรมากก็คือชีวิตประจำวันของเราเนาะว่า <laughs> จริงๆนะคะแล้วจะดีก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรโอเค เราก็ให้มีสูตรดีๆแนะนำหน่อยค่ะ <laughs> ว่าทำยังไงให้อร่อย <laughs> ใช้พลังงานเยอะอยู่ค่ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะเป็นกำลังแรงใจให้กันไปจ้ะเนาะขอบคุณค่ะ ให้มีสูตรดีๆแนะนำหน่อยค่ะ <laughs> ว่าทำยังไงให้อร่อย เขียวปีก็ แบบ ใหญ่แล้วค่ะก็เลย มาดองดีกว่า ดูสิคะเนี่ยขนาดขยำไปก้านยังไม่เขียวปีก็ แบบ ใหญ่แล้วค่ะก็เลย มาดองดีกว่า ดูสิคะเนี่ยขนาดขยำไปก้านยังไม่ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาชวนทำ คั้นส้มผักดองผักกาดเขียวปีค่ะ ให้มีสูตรดีๆแนะนำหน่อยค่ะ <laughs> ว่าทำยังไงให้อร่อย เราต้องมาขยำเกลือกันเนาะ มีเยอะค่ะ มี ขอบคุณทุกการเข้ามารับชมขอบคุณทุกการ เป็นกำลังแรงใจให้กันไปนะคะทุกคนเรา คอนเทนต์ของเราไม่มีอะไรมากก็คือชีวิตประจำวันของเราเนาะว่า <laughs> จริงๆนะคะแล้วจะดีก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรโอเค เราก็ แบบ สวยงามมากเลยค่ะกอ ใครมีสูตรดีๆ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าทำยังไงให้ชีวิตประจำวันของเราแล้วก็ถ่ายคลิปลงไป เป็นกำลังแรงใจให้กันไปจ้ะเนาะ ไม่เรา <laughs> ใช้พลังงานเยอะอยู่ค่ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะเป็นกำลังแรงใจให้กันไปจ้ะเนาะขอบคุณค่ะ จะเป็นยังไงเนาะแต่มีเบี้ยอยู่ค่ะเดี๋ยวจะลงแปลงใหม่อยู่ ให้มีสูตรดีๆแนะนำหน่อยค่ะ <laughs> ว่าทำยังไงให้อร่อย ชีวิตประจำวันของเราแล้วก็ถ่ายคลิปลงไป เป็นกำลังแรงใจให้กันไปจ้ะเนาะ ไม่เรา ก็ใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยกว่าผักเขาจะเละ ไอ้นี่เลย ต้องแบบให้เขาเละน้ำเขาออกเยอะๆจริงๆนะคะ <laughs> เขาให้เป็นงานและเป็นตังค์ <laughs> เนี่ยวันนี้ก็ไม่มีจ็อบก็นี่ค่ะก็มาดูพืชผักสวนครัวพอดี ผักกาดให้อร่อย <laughs> แล้วทีนี้ก็ไม่มีสูตรนะคะแค่ทำให้ ก็ใส่เกลือก็ดองไว้ <laughs> เขาเรียกน้ำอะไรน้ำขมๆน้ำเขียวๆเข้าออกให้หมดเลยเนาะ เขียวปีก็ แบบ ใหญ่แล้วค่ะก็เลย มาดองดีกว่า ดูสิคะเนี่ยขณะขยำไปก้านยังไม่ ก็ใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยกว่าผักเขาจะเละ หายหมดจ้า นี่ก็หมดแล้วเดี๋ยวจะลงใหม่เดี๋ยวเย็นๆก่อนช่วงนี้หูอากาศร้อนมากเลยค่ะยังไม่รู้ว่าปลูกต่อไปแล้วจะ ให้อร่อย แล้วทีนี้ก็ไม่มีสูตรนะคะแค่ทำให้ ก็ใส่เกลือก็ดองไว้ ใช้พลังงานเยอะอยู่ค่ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะเป็นกำลังแรงใจให้กันไปจ้ะเนาะขอบคุณค่ะ จะเป็นยังไงเนาะแต่มีเบี้ยอยู่ค่ะเดี๋ยวจะลงแปลงใหม่อยู่ นี่เลย ต้องแบบให้เขาเละน้ำเขาออกเยอะๆจริงๆนะคะ ให้มีสูตรดีๆแนะนำเลยค่ะ <laughs> ว่าทำยังไงให้อร่อย อีก กระมังหนึ่งนะ งวดที่แล้วที่ทำก็โอเคนะคะก็ขายชีวิตประจำวันของเราแล้วก็ถ่ายคลิปลงไป เป็นกำลังแรงใจให้กันไปจ้ะเนาะ ไม่เรา ที่จะ นี่ไงเพราะงานเราไม่มาอยู่บ้านจริงแต่บางทีก็มีคนมาจ้างให้ไปทำโน่นทำนี่รถจีนีนะ <laughs> รับหมดนะคะทุกคน เขาเรียกน้ำอะไรน้ำขมๆน้ำเขียวๆเข้าออกให้หมดเลยเนาะ ที่จะ นี่ไงเพราะงานเราไม่มาอยู่บ้านจริงแต่บางทีก็มีคนมาจ้างให้ไปทำโน่นทำนี่รถจีนีนะ <laughs> รับหมดนะคะทุกคน คอนเทนต์ของเราไม่มีอะไรมากก็คือชีวิตประจำวันของเราเนาะว่า <laughs> จริงๆนะคะรถจีนีก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรโอเค เราก็ นี่เลย ต้องแบบให้เขาเละน้ำเขาออกเยอะๆจริงๆนะคะ เขาเรียกน้ำอะไรน้ำขมๆน้ำเขียวๆเข้าออกให้หมดเลยเนาะ คอนเทนต์ของเราไม่มีอะไรมากก็คือชีวิตประจำวันของเราเนาะว่า <laughs> จริงๆนะคะรถจีนีก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรโอเค เราก็ที่จะ นี่ไงเพราะงานเราไม่มาอยู่บ้านจริงแต่บางทีก็มีคนมาจ้างให้ไปทำโน่นทำนี่รถจีนีนะ <laughs> รับหมดนะคะทุกคนให้อร่อย รถจีนีก็ไม่มีสูตรนะคะแค่ทำให้ ก็ใส่เกลือก็ดองไว้ ใช้พลังงานเยอะอยู่ค่ะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะเป็นกำลังแรงใจให้กันไปจ้ะเนาะขอบคุณค่ะ คอนเทนต์ของเราไม่มีอะไรมากก็คือชีวิตประจำวันของเราเนาะว่า <laughs> จริงๆนะคะเราจะดีก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรโอเค เราก็ <laughs> ขอให้ได้เป็นงานและเป็นตังค์ <laughs> วันนี้ก็ไม่มีจ็อบก็นี่ค่ะก็มาดูพืชผักสวนครัวพอดี ผักกาดที่นี่เลย ต้องแบบให้เขาเละน้ำเขาออกเยอะๆจริงๆนะคะ แบบ สวยงามมากเลยค่ะปอ ใครมีสูตรดีๆ คอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าทำยังไง ให้มีสูตรดีๆแนะนำหน่อยค่ะ <laughs> ว่าทำยังไงให้อร่อย ค่ะก็รอมากินส้มผักดอง ผักกาดด้วยกันนะคะ ยังไม่เละเลยขายหมดจ้า นี่ก็หมดแล้วเดี๋ยวจะลงใหม่เดี๋ยวเย็นๆก่อนช่วงนี้หูอากาศร้อนมาก